สวัสดีค่ะ สวัสดีครับกับลูกสวัสดีครับ ชื่อพี่อ้อนะคะ
ชื่อนโมค่ะ
เด็กชายชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เด็กชายวราชกรหลงโป้ค่ะ
โอเค วันนี้น้องนโมได้ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลศรีสงครามนะคะ โรงพยาบาลอำเภอศรีสงคราม อ่าเล่าความรู้สึกสิคะว่าฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้าง
มันจะตอนเวลาฉีด มันจะเหมือนมดกัด
มดกัด ไม่เจ็บเลย
เจ็บนิดนึง
เป็นวัคซีนโควิด เป็นวัคซีนป้องกันโควิดใช่ไหมครับ
ฝาสีส้ม
ฝาสีส้มด้วย เห็นฝาด้วย โอ้ รู้สึกยังไงตอนที่จะไปฉีดรู้สึกกลัวไหม
มันเสียว
มันเสียว แล้วจริงๆแล้วเสียว ความเสียวของเราพอจริงแล้วฉีดแล้วอ่ะ เป็นยังไงบ้างลูก
มันจะเหมือนมันจะเจ็บเจ็บนิด
เจ็บนิดๆ แต่ทนได้ไหม
ทนได้
ทนได้ด้วย เยี่ยมมากเลยพี่อ้อก็กลัว ไปจับนี่อ้ออ้อ ฉีดข้างไหนครับ ฉีดข้างนี้
เกือบร้องไห้น้ำตาเกือบไหล
เกือบร้องไห้น้ำตาเกือบไหลด้วย คนที่ไปฉีดด้วยกันมีใครบ้าง
มีใบ
อีไบร์ท
กะ ก้านตอง
ก้านตอง
ไมเดีย
ไมเดีย
แล้วก็จูเนียร์
แล้วก็จูเนียร์ค่ะอีก
เคน
น้องแคน มีอีกไหมครับ
นโมมีเจ็ดคน
เมื่อมีเจ็ดคน มีใครร้องไห้สักคนไหมอ่ะ
ไม่มีใครเลยก้านตองก็ไม่ร้องไห้
มีใครกลัวสุด
แล้วก็เพียงขวัญด้วย
เพียงขวัญด้วย ใครที่รู้สึกว่ากลัวสุดหน้าตาแบบว่า กลัวจังกลัวจังมีไหมหนูสังเกตเห็นใครที่กลัวสุดๆ
เพียงขวัญ
เพียงขวัญกลัวสุดๆ มีใครร้องไห้ไม่มี
ไม่มีใคร
ไม่มี แล้วมีใครแข็งแรงที่สุดว่าผมไม่กลัวเลยฉันฉีดได้ มีไหม
ไม่
ไม่มี มีแต่คนกลัว ค่อนข้างจะกลัว ก่อนจะฉีดวัคซีนคุณคุณหมอให้ดื่มน้ำไหม
ไม่ดื่ม
แล้วตอนฉีดวัคซีนเสร็จ คุณหมอให้ดื่มน้ำไหม
ไม่ดื่ม
นั่งพัก นั่งพักก่อนดูอาการ แล้วก็วัดความดันไหมครับ
วาย
วัดความดันด้วย ก่อนจะฉีดก็วัดความดันใช่ไหม อืม เด็กเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองด้วย